สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง sompongke STORY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ 2021 นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว Honda Lead 125 ใหม่ ปี 2021 นะครับ ซึ่ง Honda Lead 125 นะครับ ประเทศไทยนะครับ AP Honda นำเข้ามาจากเวียดนามนะครับมาขายนะครับ ที่ประเทศเวียดนามนะครับ มีตัวท็อปซึ่งเป็น smart key นะครับ แล้วก็มีตัว standard นะครับ AP Honda นำเข้ามาขายเฉพาะตัว standard นะครับ เป็นตัว Shutter Key อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง Honda Lead นะครับ มีจุดเด่นมากมายหลายอย่างนะครับ ที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ Honda Lead มีไฟเป็นแบบ Full LED นะครับ ข้างบน 3 ดวง ข้างล่าง 2 ดวงนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวของ Honda Lead นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไม่ใช่ LED นะครับ ส่วนไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นไฟ LED ซ้ายขวาทั้ง 2 ดวงนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูล้อหน้านะครับ จะเห็นว่าที่ล้อหน้านะครับ ไม่มีสายไมล์วัดความเร็วนะครับ แสดงว่าเป็นเรือนไมล์แบบไฟฟ้านะครับ วงล้อนะครับ ขอบ 12 นิ้วเท่านั้นนะครับ ความกว้างของยางก็คือ 90/90 ขอบ 12 นิ้วนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกลูกสูบเดี่ยวนะครับ ไม่มีระบบเบรก ABS ไม่มี traction control แล้วก็ไม่มีระบบ combine brake เป็นยางแบบ tubeless นะครับ แบบไม่มียางในนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 124.8 ซีซี 11 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่เครื่องยนต์ไม่มีคันสตาร์ทนะครับ ในส่วนโช้คเป็นโช้คเดี่ยว ปรับระดับไม่ได้นะครับ ล้อหลังเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ล้อหลังมีวงล้ออยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ยางขนาดใหญ่ 100/90 ขอบ 10 นิ้วนะครับ ยางหลังใหญ่กว่ายางหน้าแต่ขอบล้อเล็กกว่านะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟ LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนไม่ใช่ LED นะครับ จะสังเกตเห็นว่าโลโก้ Lead LEAD เป็นตัวนูนสีเงินอยู่ข้างกาบซ้ายขวานะครับ Honda Lead นะครับจะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีเทา สีดำ แล้วก็สีแดงนะครับ ที่ขายในไทยนะครับ Honda Lead นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 125cc ที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นที่พักเท้านะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับ Honda Lead นะครับ ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ความจุน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 0.8 ลิตรนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นที่จับกันตกนะครับ แล้วก็เป็นแท่นวางใส่กล่องข้างหลังแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับ เป็นแท่นวางใส่กล่องข้างหลังที่ใหญ่มากนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นแชสซีแล้วนะครับ เนี่ยครับ U-Box ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่า PCX มีขนาดใหญ่ถึง 37 ลิตร ในขณะที่ PCX ใหญ่แค่ 30 ลิตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เปิดขึ้นจะไม่ง้างคาไว้นะครับ เปิดขึ้นเปิดลงจะไม่มีระบบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ห้อยของนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เนี่ยครับการใช้งานถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นลิ้นชักสำหรับใส่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็มี power outlet ชาร์จมือถืออยู่ข้างในนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับสำหรับ Honda Lead นะครับ มาดูในช่วงแฮนด์บ้างนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์สูงต่ำแต่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เรือนไมล์เป็นแบบเรือนไมล์ไฟฟ้านะครับอนาล็อกพ่วงกับดิจิตอลนะครับ ในส่วนประกับแฮนด์ทางขวานะครับ จะเป็นปุ่ม idling stop แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ต่อไปเรามาดูสวิตช์กุญแจนะครับนี่ครับสวิตช์กุญแจของ Honda Lead 125 นะครับ จะเป็น shutter key นะครับ ไม่ใช่รีโมทนะครับ เป็นรุ่น standard นะครับ AP Honda นำรุ่น standard เข้ามาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เปิดแล้วครับ ฝาถังน้ำมัน ถือว่าสะดวกสบายมากครับ จุ 6 ลิตร ไม่ต้องลงจากรถนะครับ ขณะเติมน้ำมันนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มปรับตั้งเรือนไมล์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า เบรกมือข้างขวาจะไม่มี สาย combine เบรกนะครับ แสดงว่าไม่มี combine เบรกนะครับ แล้วก็แฮนด์ทางด้านซ้ายนะครับก็จะไม่มีที่ล็อกเบรกมือนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ไม่มีเบรกมือนะครับ
ตัวนี้ standard 555 ค่ะ
ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจให้ดูนะครับ ว่าหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นยังไงเนี่ยครับ หลังจากปิดสวิตช์กุญแจแล้ว เข็มจะตีไปที่สูงสุดแล้วกลับมานะฮะ เป็นเรือนไมล์ไฟฟ้านะครับ เมื่อสักครู่นี่ครับอันนี้เปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับผม ส่วนไฟเลี้ยวด้านขวาจะอยู่ริมขวามือนะฮะริมหน้าปัดนะครับ
น้องครับมันมีกี่รุ่นนะครับ
มีสองรุ่นค่ะ
อันนี้ standard ป่ะ
รุ่นที่พี่ถ่ายอยู่เป็น standard ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวรีโมทไม่มีใช่ไหมครับ
มีแค่สองรุ่นก็คือเป็นรุ่นนั้นนะคะ
อ๋อ
รุ่นนั้นที่จะต่างออกมาก็จะคือมีชุดแต่งค่ะลูกค้า
อ๋อ
ถ้า
อ๋อเป็นรุ่น standard อย่างเดียวใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ค่ะ
<laughs>
ต่อไปนะครับ เราจะไปดูตัวแต่งแบบพิเศษนะครับ นี่ครับ จะมีกล่อง GV 10 ลิตรแถมมาให้นะครับแล้วก็มีที่ยึดโทรศัพท์มือถืออยู่แฮนด์ทางซ้ายมือนะครับ
อ๋อเพราะว่ารุ่น keyless มันจะเป็นรีโมทใช่ไหมล่ะ smart key
Smart key หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจเลย
อ๋อคือเรานำเข้ามาเฉพาะรุ่น standard ใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ น่าจะยังไม่ใช่รีโมทเพราะว่าที่เอามาโชว์ก็คือแค่มีสองตัว
อ๋อครับครับ
ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับสำหรับตัวแต่งพิเศษนะครับ ซึ่งราคาจะแพงขึ้นกว่าตัว standard อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ สำหรับตัวแต่งแบบพิเศษนะครับ ในส่วนของยางนะครับ รุ่นแต่งพิเศษกับรุ่น standard ก็มีขนาดเท่ากันนะครับ10 นิ้วเท่ากันนะครับ
10 ลิตรทีวี
อ๋อ นี่ค่ะเป็นกุญแจปกติเลยเหมือนที่เสียบไว้ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อ แล้ว ถ้าจองในงานนี่เขามีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
จองในงานลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าข้างนอกค่ะ 1.39
อ๋อ 139
แล้วก็ได้เสื้อโปโลแถมไปด้วยแล้วก็จะได้รถก่อนคนอื่นค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
เราจะผลิตรถตามใบจองในงานก่อน
อ๋ออันนี้คือโปรโมชั่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อราคา50,000อ๋ออันนี้นี่ไง
มาจองในงานแล้วก็สามารถรับรถใกล้บ้านได้เลยค่ะ เลือก dealer ได้ว่าอยากจะไปรับรถตรงไหนเอาที่ใกล้ๆบ้านลูกค้าสะดวกได้เลย
อืมอืมอืม อ๋อน้องอันนี้นี่ไงนี่ไงตัวท็อป
เนี่ยค่ะ
อันนี้ตัวท็อป
ใช่ค่ะ ราคาจะแพงขึ้นมา 1,900บาท แต่ว่าได้ของแต่งสามอย่างนี้ฟรีด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ตัวท็อปแต่เป็นตัวแต่งใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ตัวแต่งค่ะตัวแต่ง
ก็คืออันนี้เป็นตัวแต่ง อันนี้เป็นตัวธรรมดาแต่ standard ทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
อืมโอเค
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ อันนี้นำเข้าจากเวียดนามใช่ไหมครับ เห็น
น้องไม่แน่ใจว่านำเข้าจากที่ไหนจริงๆ
<laughs> โอเค โอเค
ค่ะ
แต่กล่องมันใหญ่ดี โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าจองในงานนะครับ ใช้เงินแค่ 1,000 บาทนะครับ
สวยสวยไหม
แล้วก็ออกรถแค่ 3,900 บาทนะครับ รุ่นธรรมดานะครับ ราคา 55,500 บาท ส่วนรุ่นแต่งพิเศษนะครับ ราคา 57,600 บาทนะครับ ดอกเบี้ยทั้ง 2 รุ่นนะครับ 1.39% นะครับ มีแถมเสื้อแจ็คเก็ตให้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งผ่อนขั้นต่ำก็คือ 2,313 บาทนะครับ 36 งวดนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับ New Honda Lead 125 ปี 2021 นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อจองในงานได้เลยนะครับ งานมีถึงวันที่ 4 เมษายน 64 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ